สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลครับ มื้อนี้อยู่กับหน้างานขึ้นเหล็กครับมื้อนี้ อยู่อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยครับ อากาศส่ำกันครับ อยู่กันในไมโครเวฟเลยนี่ <laughs> อยู่อิสราเอลก็บ่ปานครับ แต่ก็ไคเนี่ยมันอยู่พื้นที่โล่ง <laughs> ไผเข้ามาแล้วครับ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลได้เลย พอดีน้ำมันแมคโครหมดครับ กำลังจะไปซื้อครับ ดีแน่มีฮ่มอยู่ครับแถวนี้ พาเบิ่งหน้างานครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็น พู้น เหลียวไปไกลๆ เหมือนเห็นภูเขาอยู่ครับ จังหวัดเลย มันนี่ก็เริ่มแปลนแน่แล้วครับ นี่ อันนี้โกดังน้ำตาลครับ ของโรงงานน้ำตาล ขึ้นต่อลูกครับตอนนี้ น้ำมันหมด ครับ ตะกี้นี่เข้ามานี่เละครับแถวนี้ <laughs> น้ำมันเจ้าคุณปู่หมดละ ตัวแรง <laughs> ห่างเหลียว่าห่างเหลียดิ <laughs> ทางทีมงาน ท่านผู้อาวุโส <laughs> ผู้อาวุโสของทีมงานครับ กำลังลุยเหล็กคันตัดครับ อันนี้วัยรุ่น วัยรุ่น 40 นี่ วัยรุ่น 40 นี่ น้ำมันหมดแล้ว น้ำมันหมด โอ้ย <laughs> โอ้ย จังได๋ ตัด
มันเสียใจกันละบาดนี้
ว่าซั่นสิจอดติเนาะ บ้าติ
บ้าเอ้ย น้ำมันหมดพอดีเลย รถคันหมดไง
วัยรุ่น 40 เด้อนี่ ไอ้ ยามกินเป็นตาย่านหรือยังนี่ ยามเมียบ้านเป็นตาเลียตัวหรือยังนี่ ไปแล้วบุญ <laughs> ไปซื้อน้ำมันอาลานแล้วลูกพี่ <laughs> หน้างานก็สิเหลือประมาณนี้ครับ นี่ก็สิตัด ครับทางในก็เหลือหลายอยู่ครับ กะมื้อนี้บ่เต็มบ่ได้ออกครับ ออกรอออกมื้ออื่น รอออกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ นี่ครับตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นผมว่ามีหน้าที่คีบขึ้นไปส่ง ท่านผู้อาวุโสเฮ็ดหยังนี่
สุดยอดเลย
<laughs> เหงาแดด เหงาแดดคักก็ยังเดี๋ยวนี้ กระหน่ำตัดกันครับ ตัดอย่างเดียว ตัดทั้งวันทั้งคืน ตัดฮอดโปรตีนกันมึง
โอ้ย เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย ม่วนแท้
ถืกปืนปูนปอแปะปอแปะปอแปะ อันนี้น่าจะตัดสามเนาะ แต่มันบ่กลาง ลุงเนียบ ยับขึ้นไปอีก เหล็กมันกลางเลยพุ่นน่ะ เสื้อห้อยบักหำพุ่นล่ะ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เออ ซื้อตรงกันกับใหม่รองเท้าน่ะ รองเท้าเจ้าใหม่เลย เห็นบ่นั่น ไปเหยียบหม่องมันฮ้อนเนาะ <laughs> ใส่ลมใส่แก๊ส ใส่ลมหมดมื้อละ 10 กว่าท่อ เรียบร้อย นี่ครับ ทางในนี่แม่นหมดเลย นี่ก็บ่ทันได้ไล่มาครับนี่ เหล็กล้วนๆ ทางในอีกครับ ทางในก็หลายอยู่ ตัด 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 พุ่น หลายอยู่ครับ ทางในนี่ก็ประมาณจักเคิ่ง 10 ล้ออยู่ ประมาณนี้ กะอยู่นี่ก็ถือว่ามันโล่งครับ อากาศโล่ง โล่ง ลมเข้ามา ลมเข้ามาฝั่งนี้ดีอยู่ ยังไคครับ ซึ่งหลายแนวครับ เคลียร์ออกเรื่อยๆ ครับ ทีมงานพ่อกระเทิน ว่ามันทีมงานคุณภาพ <laughs> หวานเจี๊ยบเด้อ โอ้ ตอนนี้ดีเซลเข้าเครื่อง อาการหนัก ใส่งาน 3 มื้อนะ มันเครื่องเกือบเต็มเครื่องแล้ว <laughs> โอ้ บ่อยากพากเลย ตัวแรงเขากะ เมื่อเช้าสตาร์ทบ่ติด หัวจะติดวางบ่ายนี่ครับ ติดเพราะหยังเตี้ย แบตพังลูกหนึ่ง แบตพัง แบตพังลูกหนึ่ง เพลาเขากะ ทันได้ลองแล่นทางไกลครับ เที่ยวนี้ล่ะ เพิ่นสิให้แล่นสีดา สิได้รู้ว่าสิจวดส่ำใด สายจวดสิจวดส่ำใด ผู้บ่าวโคราช บ้านเองดิ มือขวาครับ มือขวา <laughs> เขาสิได้รู้ว่ามันสิลากส่ำใดครับ ไหวส่ำใดเนาะ เที่ยวนี้นะ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งตอนปีนเขาพานกเขานี่ครับ โอ้ย อากาศก็ย่างไปซ้ำนี่ก็เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วครับ อยู่ตอนนี้ก็หน้างาน เหลืออีกประมาณสักสองสามพ่วงเนี่ยครับ สองสามพ่วงนะครับ พวกเหล็กบาง สังกะสี จักพ่วงนี่ละ แต่เดี๋ยวนี้รถก็มีอาการกินขวาหน่อยหนึ่งครับ กินขวาหน่อยหนึ่ง คือปล่อยพวงมาลัยไปทางข้างขวาเลย เดี๋ยวรอมึงอาการอีกครับ รอมึงวิธีแก้ต้องฮ้องเขาหา วิธีแบบฮ้องเขาหา ใจเย็นๆ บ่ทันนี่ มีเวลาครับ ต้องเทสซะก่อน หาเงินกันครับ หาเงินใช้หนี้กัน <laughs> หาตังค์ใช้หนี้ก่อน นี่ผลงานครับ ผลงาน ZF ZM บ่แม่น ZF ZM ถือว่าเบรกนี่แตะแฮงบ่ได้เลย สวบสวบเลยพ่อใหญ่สัว เบรกเนี่ย เหยียบแฮงบ่ได้เลย หัวเสียบกินเลย ของแท้เลยล่ะ แต่ลูกอยากซ่าวะ เพราะว่าระบบเบรกเนาะ สายมันสั่งไปพุ่นซ่าเนาะ ต้องหาวิธีให้ลูกไปเร็วกว่านี้ หรือว่าจั่งใด มันสั่งเบรกแม่อะไร ให้ลูกพี่ไล่ให้ทีหลัง เป็นไงครับฝีมือ
มัน
ตับสิแตกแล้ว ตัด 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 ตัดอย่างเดียวครับ ตัด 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 มือมาเบอร์แรกกองเต็มไปแล้วพี่ละ เอาไปจักพ่วงละสองพ่วง ฮะ มันหมด ซื้อน้ำมันอยู่ ไปซื้อน้ำมันอยู่
ขึ้นไปเลยใช่ไหม
ไอ้รถไปแล้ว
ต้น รถเนี่ยบ่ต้น
ฮะ
รถเนี่ยบ่นี่
รถคันเผานี่
ไรบ่
มันแน่นแล้ว นี่คือตัวนี้คือตัวรุ่นเก่าเขาเอิ้น ZM 8 น็อต 8 น็อตหยัง 8 น็อตขันเผานี่ เออ ตัวใหม่บ่นี่ ตัวเจ้าบายนี่ล่ะ ตัวใหม่มันสิเป็น ZM 10 น็อต เขาเจ้าเอิ้นกัน 10 น็อตคือมันสิเป็นตัวผู้ขันเลย ตัวผู้ขัน ขันเข้าไป บ่มีหลักจังซี่ อันนี้มันเป็นตัวเมียขัน ตัวนี้คือตัวรุ่นเก่า รุ่นเก่าแต่ก็ยอดนิยมเด้ คนก็นิยมเด้
แข็งเนาะ
มันระบบเบรกนำเครื่องมัน มันเป็นระบบเบรกลมล่ะ คนเลยมักเบรก มันเป็นเบรกใหญ่นำ
จวก
บ่ค่อยสวนซ้ำเว้าซื่อ
ไอ้ทัดว่า ให้ผู้หนึ่งขี่ แล้วผู้หนึ่งขี่รถนำก้น เบิ่งว่าล้อมันเอียงไปทางไหนพะนะ มันสิได้ท้องเผาหาถืกพะนะ บอกแล้วมันกินขวาหน่อยหนึ่งอยู่เดี๋ยวนี้อาการ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ว่ามันสิเป็นอาการแบบใด คือตอนนี้อยากรู้แค่ เวลาเฮาแล่นรถ เฮาใส่เต็มน้ำหนักแล้วเฮาแล่นทางไกลนี่ กับปีนเขาปีนหยังสิ สิไหวส่ำใด เพราะรอบมันต่างเก่าเด้ รอบเดียวกว่าเก่าเด้ ฮะ หลายเติบอยู่ 745 ก็เติบหนึ่ง
ว่าแล่นไปเมื่อแล่นนำก้น 70 มา
<laughs>
โอ้ย พวกมันสั่นบ่
บ่
มาแล่นนำก้น 70 นี่
รถหนักอะ ออกจากโรงงานไปเนี่ย โอ้ เขาทาอยู่กันว่า จวดแล้ว จวดแล้ว มันลงหมอเนาะ มันก็แล่นได้เร็วตัว <laughs> มันแล่นลงท่าเนาะ เออ วิกเตอร์แล่น วิกเตอร์ 344 อันบ่มีลูกเนาะ คันนี้ลากลูกเครื่อง 26 เนาะ ต่างกัน 100 กว่าแรงอยู่เนาะ
ทันเสยดิ
<laughs> มันเป็นสิบ่ทัน ข่อยไปก่อน 100 โลมันก็นำข่อยทันเด้ <laughs> คันหนึ่งแล่น50 60คันหนึ่งกินแล่น80มันก็ได้คราวเดียวเดินน้ำทัน
ต้องไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ เอาแม่งใส่300เลย เห็นบ่
เออ38แหล้ว 6UZ ตัวใหม่เข้ามานี่ของนอกนี่38วะ
ใส่38นึงเลย
อ่ะโอเคนะพี่น้อง
60 60แล้วก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็สุขสำบายดีสุขผู้สุขคนนะครับ สวัสดีครับ